อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำพระรอดพิมพ์โบราณของวัดมหาวันจังหวัดลำพูนมาให้ชมกันนะครับ เป็นพระรอดรุ่นบูรณวิหารปี 2562 เป็นพระรอดสกุลลำพูนนะครับ วัดมหาวันก็เป็นวัดต้นกำเนิดที่เขาค้นพบพระรอดที่อยู่ในพระเครื่องชุดเบญจภาคีนะครับที่มีราคาเป็นหลักล้านนะครับ ก็คือวัดมหาวันเป็นวัดต้นกำเนิดของพระรอดลำพูน พระชุดนี้เขาจะสร้างตอนที่เขาบูรณวิหาร จึงเรียกชื่อรุ่นว่ารุ่นบูรณวิหาร จะมีอยู่ 3 เนื้อ ก็จะมีเนื้อดิน เนื้อทองฝาบาท เนื้อกะไหล่เงิน จะมีเกจิปลุกเสกอยู่หลายรูปนะครับ ก็อย่างเช่น หลวงปู่ทอง หลวงปู่บัวเกต พระสังฆราชไทยใหญ่ เจ้าคุณธงชัย ครูบาอุ่น พระภาวนาวิสุทธิโสพล ครูบาอินทร์ พระเทพรัตนนายก ครูบาบุญยัง ครูบาบุญเป็ง ครูบาน้อย เดี๋ยวเรามาชมแต่ละเนื้อกัน กล่องนี้ กล่องเดิมของเขาหมดนะครับ เขาใช้เป็นกล่องรุ่นนี้แทน เนื้อดินโบราณ เป็นพระรอดพิมพ์โบราณนะครับ เนื้อดิน ด้านหน้า เปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละ500 บาท ปี 62 ปัจจุบันปี 66 นะครับ นี่คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังจะมีปั๊มว่าวัดมหาวัน จะมีอยู่ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน เป็นพระรอดพิมพ์โบราณเนื้อดิน เนื้อที่สองนี้จะเป็นเนื้อทองฝาบาท ใช้กล่องแบบนี้ กล่องแบบเดิมเขาหมดนะครับ ตอนไปเช่าที่วัดรอบสุดท้ายนี่ก็คือเขาใช้กล่องแบบนี้ เนื่องจากว่ากล่องเดิมหมด เป็นพระรอดพิมพ์โบราณ เนื้อทองฝาบาทบูชาอยู่ที่องค์ละ500 บาท อันนี้ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังเขียนว่า 2562 ก็คือเป็นปีพ.ศ. 2562 แล้วก็มีชื่อวัดมหาวันจังหวัดลำพูน อยู่ด้านหลัง ด้านข้าง เป็นเนื้อทองฝาบาท บูชาองค์ละ500 บาท อันนี้จะเป็นเนื้อกะไหล่เงิน กล่องเดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเขียนว่าพระรอดยอดเศรษฐี วัดมหาวัน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน รุ่นบูรณวิหาร วัดมหาวันจังหวัดลำพูน เริ่มแรกเดิมทีก็ใช้กล่องแบบนี้ แต่ไปเช่าบูชารอบหลังๆก็คือกล่องเดิมหมด ตอนนี้ที่เหลือกล่องแบบนี้มีเฉพาะเนื้อกะไหล่เงิน เนื้อกะไหล่เงินด้านหน้า เปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละ700 บาท ด้านข้าง ด้านหลัง ล่างสุดจะเขียนว่า 2562 เป็นปีพ.ศ. 2562 ก็จะมีชื่อวัดมหาวันจังหวัดลำพูน เนื้อกะไหล่เงิน ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ